เอาล่ะฮะคุณผู้ชม อยู่กับผม ไม่ใช่สลินเดอร์ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมเห็นอะไรแปลกใหม่ในเมืองโทเปียไหม ใช่แล้ว มันก็คือบ้าน ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ถือว่าอัปเดต เขาถือว่าเป็นแค่อัปเดตบ้านเล็กๆ เราจะไปดูกันว่าบ้านนี้มันมีที่มาหรือความเป็นอะไรยังไง มาแล้วเราสามารถเชื่อมต่อไปทางนั้นได้ และสามารถนั่งโซฟาได้ ส่วนนี้ก็เป็นห้องที่เชื่อมต่อกับห้องกับตรงนี้ แล้วก็เป็นห้องนอน แล้วก็มีห้องครัว ไม่มีอาหารเปลี่ยนใหม่ ก็ชั้นบนบ้าง เอาดูเหมือนเกมจะแหลก นี่เป็นห้องน้ำ เฮ้ย ตู้ซักผ้า มีทุกบ้านหรือว่าผมไม่ได้สังเกต นั่นดิ ตู้ข้างบน มีตู้ เดี๋ยวนะ ทำไม อ๋อ ห้องนอน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ มันคืออะไร
ไปเป็นส่วนตัวนะ
อ้าย มันคืออะไรนี่
ว่ามีสื่อว่ามีสื่อผู้กูคิงไง
อ้าวมันคืออะไร มันทำอะไรได้บ้าง ส่วนนี้ก็ห้องน้ำเนี่ย
ใส่ลูกซื้ออยู่กัน
ใช่แล้วอ๋อ
มีคนมาเยอะเหมือนเดิมไหมเท่าเดิมไหม
แล้วก็ ผมเห็นอย่างหนึ่ง มันมีระเบียง มันมีแค่สองชั้นเหรอวะ นี่ มันมีตรงนั้นด้วยอะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะ
ไหนว่าใครถอดเสื้อใน
ดิว ขึ้นไป สายลับมาแล้ว
ลงโซ่เลยเหรอ
เออ ไปเลย โอ้ เอาเร็วๆหน่อย อย่าช้า อ๋อ มันไม่เป็นอะไรเลย บ๊ายบาย